สวัสดีครับ เทศบาลตำบลหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย พามาดูสถานที่จริง เพื่อขอรับสนับสนุนงบประมาณในการซ่อมสร้างถนนสายนี้ครับ ราชสายทาง สิบ สทถ สิบเก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ถนนสายคลองพง หมู่ที่ หนึ่ง ชุมชนบ้านใหม่ชัยมงคล ตำบลหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย อย่างที่เห็นนะครับ สภาพถนนมีสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อทำให้การสัญจรไปมาไม่สะดวก โดยเฉพาะในส่วนของการขนส่งทางด้านการเกษตรครับทำให้ก่อให้เกิดปัญหาในในส่วนของระยะเวลาในการขนส่งครับ ถนนสายคลองพงนี้มีระยะทางทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อย เมตร เทศบาลตำบลหาดเสี้ยว ขอรับเงินสนับสนุนงบประมาณในการซ่อมสร้างถนนนี้เพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมตร ความกว้างของถนน ห้า เมตร ระยะไหลทางข้างละ หนึ่ง เมตร ขอบคุณครับ